สวัสดีครับ ผม รหัสสองศูนย์เก้าสามอนุพงษ์มะลิโลหิต จากกลุ่มที่ห้านะครับ เสนอหัวข้อความไม่เสมอภาคในการถือครองที่ดินทำกิน เดี๋ยวสไลด์ให้ด้วยครับ ถ้าพูดถึงความไม่เสมอภาคในการถือครองที่ดินทำกิน ในประเทศไทยถือว่าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างมาก โดยสาเหตุหลัก มาจากปัญหาการกระจุกตัวของการถือครองที่ดิน การเข้าถึงที่ดินที่ไม่เป็นธรรม และการขาดการบริหารจัดการที่ดินที่มีประสิทธิภาพของรัฐนะครับ
วี ไอ พี หนึ่งเก้าสี่สี่เริ่มวันนี้ว่าวัดระฆังแยกโดนเก้า
ปัญหาสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างสังคมและเศรษฐกิจที่เหลื่อมล้ำในสังคมไทย
แกงจอรอถึงเป็นการ วี พี หนึ่งเก้าสี่สี่เริ่มวันนี้ห้าวัดระฆังเวลานี้
จากการถือครองที่ดินที่กระจุกตัวอยู่กับกลุ่มคนมั่งคั่ง คนรวยที่สุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยถือครองที่ดินกว่า
ส่งเป็นแฟนนะครับพี่น้องตรงเวลา
เปอร์เซ็นต์ของประเทศ ส่วนคนจนที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยแทบไม่มีที่ดินนโยบายที่จะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ จำเป็นจะต้องมีนโยบายเน้นการกระจายรายได้และเน้นไปที่การกระจายการถือครองทรัพย์สิน ให้มีความเป็นธรรม เพื่อสร้างรัฐสวัสดิการในสังคม สภาพปัญหาข้อจำกัดในปัจจุบันและทิศทางแนวโน้มในอนาคตของการบริหารจัดการที่ดินทรัพยากรที่ดินของประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าคสคช ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจในการเสนอแนะนโยบายและแผนการบริหารจัดการที่ดิน และทรัพยากรที่ดินของประเทศ กับเคลื่อนการดำเนินการตามมาตรการและแนวทางการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐ รวมทั้งการติดตามประเมินผลการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศไทย
วีพีเก้าสี่แยกวัดเบญจา
โดยที่ผ่านมา
วีหนึ่งเก้าสี่
คสช.ได้กำหนดให้มีนโยบายและแผนการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรที่ดินของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ และประกาศใช้ใน ราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมุ่งหวังให้ เป็นกรอบนโยบายหลักในการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรที่ดินของประเทศระยะ สิบห้า ปี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของประเทศ ต่อไปจะพูดถึงสาเหตุของปัญหานะครับ จากการหาข้อมูลมาเบื้องต้น ก็คือ หนึ่ง การกระจุกตัวของการถือครองที่ดินนะครับ การถือครองที่ดินจำนวนมาก ส่วนใหญ่แล้ว จะตกอยู่ในมือนายทุนหรือผู้มีอำนาจ ทำให้เกษตรกรรายย่อยและผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินจำนวนมาก ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงที่ดิน การเข้าถึงที่ดินที่ไม่เป็นธรรม การเข้าถึงที่ดินทำกินถูกจำกัดด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียม และการทุจริตคอร์รัปชัน การขาด การบริหารจัดการที่ดินที่มีมีประสิทธิภาพ
เอ
E หนึ่งเก้าสี่
ครับแยกจปร
การจัดสรรที่ดินและการบริหารจัดการที่ดินของรัฐยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ
จปร
ทำให้เกิดปัญหาการบุกรุกที่ดิน การแย่งชิงที่ดิน และการใช้ประโยชน์ที่ดินไม่เต็มศักยภาพ ปัญหาความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมในการเข้าถึงที่ดิน ประเทศไทยประสบปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินทรัพย์สินต่างๆ ตามระดับของรายได้ที่แตกต่างกัน ซึ่งความเหลื่อมล้ำในการถือครองทรัพย์สินยังคงอยู่ในระดับสูง โดยการถือครองบ้านที่ดิน สิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประกอบธุรกิจ หรือการเกษตร เป็นประเทศเป็นประเภททรัพย์สินที่มีความไม่เสมอภาคมากที่สุด การไร้ที่ดินทำกิน ประเภทของผู้ไร้ที่ดินทำกินไว้สองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่ไม่เคยมีที่ดินทำกินเลย กรณีนี้เกิดจาก อาจจะเป็น ภาวะยากจน ไม่มีที่ดินทำกินอยู่แล้ว หรือไม่มี หรือได้สูญเสียกรรมสิทธิ์ที่ดินไปก่อนหน้า และกลุ่มที่สอง เคยมีที่ดินเป็นของตนเอง แต่มีการสูญเสียที่ดินภายหลัง
E สี่หนึ่งเก้าสี่
สะพานพระรามแปด
ผลกระทบของการไร้ที่ดินทำกิน หรือการสูญเสียที่ดินทำ กินให้เกิดปัญหาบ
ทีนีุ้นะครับ
กรุกที่ดิน
สะพานพระรามแปด
รัฐ ยังเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน การอพยพย้ายถิ่นฐานเข้าสู่เมือง การเช่าที่ดินเอกชน รวมถึงความเหลื่อมล้ำด้านรายได้
สวัสดีครับกับผมจิตรเอกราชภูมิหมอนศรีครับ รหัสสองศูนย์เก้าศูนย์ครับ ผลกระทบ จากการเหลื่อมล้ำหรือที่ดินทำกินนะครับ มีปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และปัญหาความขัดแย้ง และการลิดรอนสิทธิ ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาความยากจน เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ความยากจนไม่ได้จำกัดอยู่แค่การขาดแคลนรายได้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขาดโอกาสในการเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่นอาหารน้ำสะอาด การศึกษาและการบริการด้านสุขภาพ ปัญหาความยากจนส่งผลกระทบต่อบุคคล ครอบครัวและสังคมโดยรวม ทำให้เกิดความทุกข์ยาก สูญเสีย สูญเสียโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และอาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆตามมาเช่นอาชญากรรมครับ นี่คือผลกระทบจากการ ความไม่เท่าเทียม ในสิทธิที่ดินทำกิน สองนะครับ ปัญหาความขัดแย้งการลิดรอนสิทธิ เกิดขึ้น เมื่อความขัดแย้งทางความคิดหรือผลประโยชน์ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม ทำให้เกิดการกระทำที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ความขัดแย้งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ในหลายระดับ ตั้งแต่ความขัดแย้งส่วนบุคคลไปจนถึงความขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มหรือระดับประเทศ
ลอยฟ้านะครับพลา
การลิดรอนสิทธิก็คือ
สอง
ตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้อำนาจโดยมิชอบ
ธรรมพัฒนาท้องถิ่นสองศูนย์หกสี่เปิดกันไปภาคพลา
การไม่เคารพกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม เป็นต้นนะครับ
สองศูนย์
ส่วนปัญหาการทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นวิกฤตการณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและคุณภาพชีวิตของมนุษย์อย่างมากนะครับ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงการกระทำที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมสภาพหรือหมดไป ซึ่งส่งส่งผลเสียต่อระบบนิเวศและสมดุลของธรรมชาติ อันเป็น ปัญหาหลักนะครับ เช่นการทำลายป่าไม้ การตัดไม้เพื่อการเกษตร การขยายพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรืออุตสาหกรรม ทำให้เกิดปัญหาการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสภาวะโลกร้อนเป็นต้นครับ นี่คือผลกระทบนะครับ ต่อไปครับ ส่วนแนวทางการแก้ปัญหามี การแก้ไขปัญหามีห้าแนวทางครับดังนี้นะครับ การกระจายถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
ยิ่ง ยิ่งตัดเส้นผ่ากลางในหน้าจอด้วย
ภาครัฐควรมีนโยบายที่ส่งเสริมการกระจาย ถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม การแก้ไขปัญหาการเก็งกำไรในที่ดิน อันนี้สำคัญมากครับควรมีมาตรการทางกฎหมายและนโยบายที่ควบคุมการเก็งกำไรในที่ดิน เพื่อป้องกันไม่ให้ราคาที่ดินสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การส่งเสริมการเข้าถึงที่ดินของเกษตรกร ภาครัฐควรมีโครงสร้างโครงการที่ส่งเสริมให้ เกษตรกรสามารถเข้าถึงที่ดินทำกินได้ง่ายขึ้นเช่น การออกเอกสารสิทธิ์ การให้ความช่วยเหลือทางการเงินการสนับสนุนด้านเทคโนโลยี การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืน ควรส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม การปฏิรูปโครงสร้างที่ดิน การกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม การจัดตั้งธนาคารที่ดินเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการเข้าถึงที่ดิน และการปรับปรุงกฎหมายที่ดิน ครับ เมื่อพิจารณาทิศทางและแนวโน้มของการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ ภายหลังจากที่รัฐบาลได้กำหนดให้มีกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศมีทิศทางและแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเชิงกฎหมายและสถาบันก่อให้เกิดความชัดเจนในเรื่ององค์กร และสถานะทางกฎหมายมากยิ่งขึ้น โดยกำหนดให้คสทช เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของคทช อีกทั้งนโยบายและแผนการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศนี้ ที่จัดทำขึ้นนั้นมีผลผูกพันในทางกฎหมายมาตรา สิบสี่ ที่กำหนดให้ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐอื่นหรือคณะกรรมการตามกฎหมายอื่นดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายและแผนการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ ซึ่งจากผลการศึกษาเบื้องต้นภายใต้โครงการศึกษาบูรณาการเพื่อยกระดับระบบโครงสร้างและกลไกการบริหารจัดการ ศึกษาการบูรณาการเพื่อยกระดับระบบ ที่ดินทรัพยากรดินของประเทศสามารถแสดงผลวิเคราะห์ทิศทาง และแนวโน้มของบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรที่ดิน ของประเทศดีขึ้นนะครับ กลุ่มห้าครับ มีเรื่องนี้ครับ